เคียวยะนายรู้ไหมสถานที่ที่ฉันจะพานายไปมันคือที่ไหน
นั่นก็คือ
บ้านฆาตกรที่เขามีข่าวกันล่ำลือเมื่อหลายปีที่แล้วประมาณ หกเจ็ด ปีแล้วมั้งแต่ว่ามันนานแล้วแหละเราอะทำคลิปเกี่ยวกับ YouTube ช่วยเพื่อนฉันจะพานายไปล่าท้าผีเอง
อ่ะ ล่าท้าผีที่หมายถึงอ่ะ
ไม่ใช่เปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนล่าท้าฆาตกร
อ่าสมมติถ้าฆาตกรมาปุ๊บเราตายเลยแน่นอน
เออว่ะไม่แต่ว่าเขาเหมือนมีวัยรุ่นเมื่อหลายวันก่อนเขาก็มากันแล้วนะเป็นเพื่อนฉันอีกทีหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าเขามาแล้วแต่ว่ามันก็ไม่เห็นมีอะไรเลย
จริงแล้วเขาจะหลอกนายก็ได้
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แหละใช่ไหม เอางี้ไม่อย่าไปคิดมากเลยไม่มีอะไรหรอกอะถือกล้องถ่ายเร็วถ่ายฉันด้วยเธอ
ไม่รู้ โอ้แต่เละ
เดี๋ยวนี้ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับคลิปเด็กแซมมี่และคิวยะคุงวันนี้เราจะมาล่าท้าผีกันนะครับผมก็เป็นบ้านที่เขาบอกกันว่าทุกๆหนึ่งปีจะมีเสียงผู้ชายและเสียงผู้หญิงเนี่ยออกมาจากบ้านหลังนั้นนะครับและทีนี้มันก็จะมีเสียงเลื่อยยนต์มั้งครับถ้าจำไม่ผิดถ้าผมอ่านในข่าวมาเห็นเขาบอกว่า
เรียบร้อย เลื่อยยนต์
เห็นเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากทุกๆตอนตีสามเนี่ยจะมีสิ่งบางอย่างปรากฏออกมาถ่ายรูปทำไม
เฮ้ย เฮ้ย
มาถ่ายเองเหรอ
ในบ้านเลย หรือว่าในรูปนี้มีมี
เฮ้ย
มีดอกไม้นะไปลำต่อ
เออเออก็ก็ก็มีหน้าฉันอะไอ้บ้าเฮ้ยโน่นมีอะไรมาเร็วมาเร็วเออพูดซ้ำสิเวลาเดี๋ยวท่านผู้ชมเขาจะเออเดี๋ยวท่านผู้ชมเขาจะแบบว่าเบื่ออะไรเงี้ยเออมาเร็วมาเร็วถ่ายมาถ่ายมาตรงนี้นะโอเคนะตรงเนี้ย
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
เดินมาเพื่อนเฮ้ยดีเลยถ่ายเร็วถ่ายเร็วบ้านหลังนี้แหละบ้านหลังนี้แหละ
อุ้ยใช่ใช่ใช่เหรอ
เออหลังนี้เลยที่เขาบอกกันอะหลังนี้เลยหลังนี้เลย
ทำไมไม่มีรั้วกั้นเลยวะ
ไม่มีอะไรนะเห็นไม่เห็นรั้วอะไรนะอ๋อหมายถึงว่ารั้วที่แบบพวกรั้วตำรวจอะไรเงี้ยเหรอ
เอาเหรอ ใช่แบบเขาเพิ่งมาทำ
แสดงว่าเขาไม่ได้ปิดไว้มั้งเพื่อนฉันก็ไม่แน่ใจว่ะ
เอากลับไปแล้วเหรอหรือมีคนจริงๆแล้วฆาตกรมันแวะบ้านนี้แล้วมันก็เอาออกไป
ดูดินายนายนี่ไม่ขี้กลัวจริงนะมามาเดี๋ยวฉันนำเองแล้วผมเห็นเขาบอกกันว่านะฮะบ้านหลังนี้นะครับเขาล่ำลือกันว่ามีเด็กชายคนหนึ่งเนี่ยที่ติดอยู่ในคุกอะไรประมาณนี้ไหมครับแล้วก็พ่อแม่เนี่ยเขาไม่ออกไปข้างนอกเลยแต่ว่าลูกชายเขาที่โดนโดนขังเนี่ยเขากลับหลุดออกมาได้แล้วเขาก็สังหารพ่อแม่ตัวเองไปเลยนะครับอะไรประมาณนี้เออจริงๆ
อืม
จริงๆมันมันอย่างนี้เลยครับฉันจำได้เข้ามาเข้ามา
ฉันเชื่อฉันเชื่อโอ้โห
อุ้ยเฮ้ย มีเฟอร์นิเจอร์ครับผมตอนนี้เหนือจะเป็นโซฟาที่เก่ามากๆเลยนะฝุ่นโหเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ฝุ่นเขาดู
โอ้แล้วก็หนังสือแต่ละอันเนี่ยจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับพวกวิทยาศาสตร์ทดลองหรือมันก็พวกเอ่อสังคมอะไรประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่จะมีแบบประมาณนี้โอ้บ้านหลังเก่าจัดเลย
เราไปขายแล้วจะรวยเลยนะ
ก็น่าใช่ใช่ยุเฮ้ยตรงนี้มี ชั้นใต้ดินด้วยไปเร็ว นี่มา อ่าอุ้ยมีห้องลับด้วย นี่ไงแค่ชั้นใต้ดินเลยที่เขาบอกกันว่าอุ้ยมีโครงกระดูกด้วยดิเดี๋ยวเขาบอกว่าบ้านชั้นใต้ดินเนี่ยคือชั้นที่เขาขังลูกตัวเองไว้เว้ย
ใช่หรอเราเข้าไปดูไหม
เอออันนี้เลยเข้าไปดูบ้านอะไรไม่ได้ยาโอ้เป็นที่ส่วนบุคคลเพื่อนเอ้ย เราก็บุกรุกกันได้ป่ะจริงอ่ะ
เราเราก็บุกรุกตั้งแต่เข้าเขตบ้านเขาแล้ว
อุ้ยแค่ตรงนี้มีวิทยุด้วยเพื่อนไปเร็ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยขอจูนก่อนดิเฮ้ยเหมือนจะเปิดได้นะเป็นนะ
แกเนี่ยมันน่าไอ้ลูกเนรคุณ ฉันอุตส่าห์เก็บแกมาเลี้ยงแต่แกดันทำพลาดอีกแล้ว ฉันจะขังแกไว้ห้องใต้ดินจนแกตาย
ครับ Official
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะไรขนาดนั้นนะวะเพื่อนนายเห็นได้ยินไหม
มึงเปิดมึงเปิดช่องไหนเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ฉันก็ไม่รู้อ่ะแต่เหมือนมีคนอะไรมีคนกำลังบ่นอะไรบางอย่างเลยอ่ะใช่ไหม
มันคือมันคือ มันเหมือนเป็นเสียงที่อัดไว้ป่ะมัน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 ไม่ใช่คลื่นสัญญาณอะ
เนี่ย ไม่ฉันฉันก็ไม่แน่ใจว่ะไม่รู้ใครอ่านไปด้วยเฮ้ยแค่ฟังดิ
เฮ้ย
เลื่อยยนต์ดิ
อะไร
เสียงเลื่อยยนต์เลื่อยเลื่อยเลื่อย
ใครมาตัดไม้แถวนี้
เลื่อยยนต์ จะจะจะมีคนมาตัดไม้แถวนี้จริงเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
จริงเหรอเพื่อนเออชิบหายแล้วเอาไงดีวะเออเดี๋ยวฉันว่าฉันลองบินโดรนออกไปดูไหมฉันฉันไม่ไม่กล้าออกไปดูอ่ะโอเคเป็นหนึ่งนะ
โอโอเคโอเค
ขออนุญาตตั้งโดรนตรงนี้ก่อน ชิบชิบชิบตั้งโดรนเปิดไว้เปิดไว้เปิดไว้
ตั้ง ตั้งแล้วเข้ามาในบ้านตั้งแล้วเข้ามาในบ้าน
โอเคโอเคเข้ามา บินแล้วนะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เสียงเลื่อยยนต์อะไรวะนี่แถวนี้เนี่ย เออเพื่อนเนี่ยมันฉันได้มีเสียงแถวนี้ป่ะ
ฝั่งไหนอะฝั่งขวาปะ
เสียงเลื่อยยนต์เฮ้ยนี่ก็ได้ยินเหรอป่ะ น่าจะฝั่งขวามั้งฉันดูเฮ้ยแล้วตัวนั้นมีเลือดด้วย
นี่นี่ เขาล่าเขาเขาเขาล่าสัตว์เหรอ
ไม่รู้แต่มีเลือดด้วยนะเพื่อน
ใครเขาใช้เลื่อยล่าสัตว์วะ
ไม่รู้อ่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันหาก่อนเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮีย ฉันว่า ไม่ใช่สัตว์แล้วเพื่อนน่าจะเป็นคนนะเห็นหัวไหมนะ
เห็นเดี๋ยวเอา
เอาล่ะเอาโดนกลับบ้าน
มาเอ้ามันได้ยินเสียงโดนแซมมี่แย่แล้ว
มันได้เสียงโดนมันได้เสียงโดนไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปกลับกลับ
ลงมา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  เฮ้ยไปเลยเพื่อนไปเร็ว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 เฮ้ย
อ่ะเฮ้ย ไปไหนไปไหนเราต้องรีบบอกรีบบอกรีบบอก
ฉันก็ไม่รู้จะไปไหนดีอะยับมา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 แล้วใบพัดพังด้วยโอ้ช่างมันเถอะไปไป
แซมมี่ แซมมี่อย่าอย่ามาแซมมี่แซมมี่ประตูมันล็อกประตูมันล็อก
เฮ้ยเฮ้ย เสียงประตูเพียแค่ฉันได้เสียงประตูเปิดนี่ข้างล่างไปเร็วไปเร็วลงมาเร็ว
ประตูเปิดแล้วมันยังไงไปยังไง
นี่ไง มันมันมันเปิดได้ไงไม่รู้ฉันไม่ใช่คำถามมันคือคำตอบไปเร็วไปเลย
ไป
ไปเพื่อนไปไปเร็วไปเร็วไปเร็วเฮ้ยที่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยเฮีย
ที่ไหนทำไมมันมีแต่
มันมันมาแล้วมันมาแล้วมันเลื่อยใหญ่เลยที่ไหนวะเนี่ย
มันมีมันมันไม่ใช่ก้อนเลือดวะ
ไม่รู้ที่นี่มีแต่เลือดได้หมดเลยแม่งเลย มาแล้วเพื่อนมีแล้ว
ไปไหนเราจะไปไหนเพื่อนเราจะไปข้างหน้าหรอ
เออกระโดดขึ้นแล้ว กระโดดมาชึบมือมาสวยแล้วเพื่อนเฮ้ยอุ้ยโคตรเสียวเลยนายดูเลือดมาดินายดูเลือดมีมีคมมาดินายดูเลือดมาด
โอ้ยเลื่อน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  โอ้ย เออเลื่อน
ิ
อย่าหาเล่นของมีคมนะ
เออไอ้ฆาตกรเลื่อยเอ้ยทำไมนายไม่ไปสุ่มไปสุ่มไปเกิดวะแม่งแล้วมันมีอยู่จริงได้ไงเนี่ยฉันว่าเป็นเรื่องแต่งกันเนี่ย
เรือมันเรือจริงแล้วมันจะไม่ถูกจับวะ
เฮีย โอ้โหรูคนเล็กเลยมาแล้วเพื่อนเข้ามา
เร็ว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 
โอ้โหระวังตัวติดโอ้ยโอ้ย
ว้าย
โอ้ยหวังว่ามันจะตามมาไม่ได้ใช่ไหมโอ้ย
ไม่ได้หรอมั้ง
ได้ใช่ไหมวะ โอ้โห
โอเคชัดเลยโอ้โห
มันหันเลยไปเพื่อนขึ้นไปเร็วเฮ้ยไปเร็วไปเร็วพี่ข้างหน้าเคีย
โอ้ โอ้โอ้ย
หยุดก่อนข้างหน้ามัน
อะไร
มันจะมีเป็นหนามระวังด้วยเพื่อนไปเร็วไปเร็ว
โอเค
โอ้โหเป็นกันฉันบอกเลยถ้าเราโดดลงไปทีนี้ตัวเราพรุนแน่นอนเพื่อนระวังด้วยนะเว้ย
เราเป็นพรุนเป็นลูกมังคุดเลยอ่ะ
อุ้ยเสียงเลื่อยแม่งดังอยู่นั่นแหละไปเร็วไปเร็วเฮ้ย
ปุ๊บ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 
เฮ้ยมันจะฆ่าเราไม่ได้เลยหรือไงวะแต่ฉันว่าไม่น่าเหลือแต่จำที่เราไปโดนไปกินได้ปะมีหัวคนติดด้วยเมื่อกี้
จำได้ หรือจริงแล้วน่าจะไม่ใช่หัวคนหรือเปล่าข้าจะมาดีไม่
ไม่ได้มาดีบ้านนายเดี๋ยวบอกว่าล่าแต่บอกว่ามีคนล่าสัตว์มันไม่ได้ล่าสัตว์มันล่าคนเนี่ยตอนเนี้ย
เออล่าเราเหรอ
โล ขอโทษครับที่ผมลบหลู่ต่อไปที่ผมจะไม่ลบหลู่แล้วครับ เฮ้ยแต่ฮะบางคนเขาอาจจะไม่เชื่อก็ได้แต่หาไปทานรูปทีนึง
ปุ๊บหาไปถ่ายรูป
มันกล้องอยู่ไหนหล่นหรือเปล่า
โอ้ไม่อ๋อหล่นนะเพื่อนฮะ
แอบก่อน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 
มันหล่นเลย
ข้างหน้าเหมือนจะมีประตูเพื่อนแต่เราไม่มีเราเราไม่มีกุญแจไปไป
ไปหากุญแจจากไหน
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เฮ้ยอยู่คนละทางอยู่คนละทางนายอยู่ขวาอยู่ซ้ายหรือเรียกหรือเรียกกระจาย
เราก็จะตายหนึ่งเราจะเอาเรื่องนี้ไปเล่าต่อ แต่ต้องไม่ใช่กู
ว้าวอย่าช่วยด้วยอุ้ย
วาย วายแซมมี่
แขนฉันเฮ้ยจุบ เนียนเนียน
วาย
อย่าสู้ๆเพื่อนนี่ไงเราต้องหาสวิตช์ไฟมา ทำให้ไฟมันเปิดให้ได้เลยเราต้องหาโอเคจอยแค่กำลังรอซื้ออยู่เราต้องหา
วายล่วง
จุดจุดที่เป็นจุดสังเกตอาจจะมีไฟอยู่ในนี้ก็ได้กระโดดข้ามหัวโอ้ยอย่าช่วยหาเลยเพื่อน
แซมมี่ในห้องในห้องนี้มันมีสวิตช์อยู่
เออมีมีก็มีไปดิเอ้ยโอ้สวิตช์สวิตช์อาจจะทำให้ประตูปิดไอ้นานล่อไปทางนู้นหน่อยดิทางเก่าอ่ะไปจูมา
แล้ว เอาโอ้
โอ้ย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  เฮ้ยรอดได้ไงวะเนี่ยโอเค
ฮุบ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 นี่อะไรฉันขึ้นที่สูงมันขึ้นได้เหมือนกันแหละ
มีสวิตช์เหรอ แล้วแล้วมันคือสวิตช์อะไรวะเนี่ยเราเปิดดูก่อน เปิดแล้วไงต่อวะเนี่ยเฮ้ย
แซมมี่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 
โอ้ย เฮ้ยจริงด้วยแกนายพูดถูกกดสวิตช์ไฟหนึ่งครั้งไฟจะติดหนึ่งอันไปล่อไปทางอื่นได้ไหมล่ะ
แล้วกู เอ๊ะแล้วแล้วกูรอไปไหนอะห้องก็มีแค่นี้
สู้เพื่อนสู้สู้ฉันหาทางต่อไปก่อน
แปลว่ามันอาจจะมีห้องลับอีกหรือเปล่า
ใช่เมื่อกี้ฉันฉันหย่อนลงไปแล้วแล้วตัวมันรถตัวเอ้ยนี่ไงเจอสวิตช์แล้วไปหนึ่งชุบ เปิดเรียบร้อยอีกอันหนึ่งโอเคนั่นล่อไปก่อน โอ้ยมันอยู่แถวนี้ด้วยแม่งเอ้ยไอ้ผีบ้า ล่อล่อไปทางอื่นได้ไหม
รอไปไหน
ทางไหนก็ได้เพื่อนโอ้ยโอ้ยจุก
รอไปแล้วรอไปแล้วรอไปแล้วว้า
โอ้ ยโอ้ยโอเคมาตามนาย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 โอเคไฟติดสองอันแล้ว
มันที่สองอันแล้วเพื่อนที่สองอันแล้ว
แล้วเหลือเดียวเหลือเดียวฉันฉันฉันหาให้ล่อล่อไปทางอื่นก่อนไปไกลๆเลยแล้วค่อยกลับมา
แล้วชายจากไหน โอเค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 
บอกให้ไปไกลๆมึงกลับมาที่เดิมทำไมวะเนี่ยอีกอันหนึ่งอยู่ไหนวะเนี่ยอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งมันต้องมีทางที่มันลงได้ดิวะมันต้องมีทางที่มันเป็น
ฮุบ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 จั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 บฮุบ
ลงได้สักอันหนึ่งอ่ะลงได้อ่ะ
เอาละพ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 ละ
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอันท้ายอยู่ไหนวะเนี่ยอันนี้อันนี้เราเปิดไปแล้วใช่ปะอันนี้เปิดไปแล้วขวาเปิดไปแล้วหรือว่าอันนี้วะ
ฮุบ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 
อันนี้อันนี้เราเปิดไปยังเราเปิดไปแล้วเหลืออันเดียวเหลืออันเดียว
แล้วกูโจไปอยู่เพื่อนกูโจอยู่
อุ้ย พยายามอยู่พยายามอยู่พยายามอยู่ไปนึงเอออันนี้อันนี้ตอนแรกเราลงไปแล้วอันเนี้ยหรือว่าอันนี้วะต้องมีทางสักที่หนึ่ง
ไอไอเอวยาวนะไม่ใช่ยางเอวยาวที่เป็นแถวตรงอ่ะ
อ๋อได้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 ฉันเองเอง เอ่ออันนี้ปะวะชึบชึบโอเค อันนี้แต่ทางลงมันอยู่ไหนอ่ะมันต้องมีทางลงสักอันหนึ่งดิไปดูนะหาก่อนหาก่อนหาก่อน
จุ๊บจุ๊บ ปุ๊บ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 
โอเค ฉันเราซื้อไปนึงนะเราซื้อไปนึงนะชึบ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 ทางลงอยู่ไหนวะเนี่ย
เออฉันไม่เห็นหน้ามันหน้ามันหน้ามันมีฟันเป็นกระต่ายด้วย
โอ้ย ฉันพยายามฉันพยายามฉันพยายามหาอยู่ไปนึงนะรอก่อน
ไอ้ฟันกระต่ายฟันกระต่าย
แม่งเอ้ยขุดแม่งเลยละกันเผื่อเจอ
ฉันจะฉันจะบอกว่าฟันกระต่ายมันดูดีนะ
โอ้ยไปนึง ชึบเฮ้ยเจอแล้วใช่ปะวะเฮ้ยเจอไฟแล้วเพื่อนหนึ่งสองสามเปิด
เจออะไร
เรียบร้อยประตูเปิดยังไงดูดิไปนึงทางขึ้นอยู่ไหนวะเนี่ย
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้วอ๋อได้ได้ได้ไปนึงชึบแล้วก็ชึบโอเคถูกมา
เราเข้าเราเข้าเราเข้าสามี
โอ้ย เราพยายามอยู่พยายามอยู่
มันไปหาได้แล้วมันไปหาได้แล้ว
ติดอะ โอเค เอ้ยแม่งเอ้ยไปทางอื่นสิว่าไอ้ผีบ้าไปแล้วเว้ยแกไปแล้ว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 
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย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 คืออะไรอ่ะโอ้ยโอเค
ไม่รู้แต่กูล่วงหน้าไปแล้วกูล่วงหน้าไปก่อนแล้วหู
แต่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 ไปด้วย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 อูทางโคตรแคบเลยมันเป็นห้องใต้ดินดีว่าบ้านหลังเนี้ย
หู ชุบชุบ
ชึบโอเคเฮ้ยโอ้ยตัวฉันจะกำลังจะพุนเฮ้ยโอเคไอ้ได้อยู่ ไอ้อยู่
วาย
กะยะมันตามไปแล้วมันตามไปแล้ว
มันตามใครไปมันตามใครไปมันตามใครไป
โอ้ย แม่งเอ้ยอย่างกับห้องฝึกคนเลยหรือว่าเพียหรือว่าไอ้ที่เสียงนายจำเสียงวิทยุได้ปะมันคือเสียงพ่อของไอ้ชายคนนี้แน่เลยที่พยายามฝึกลูกกลายเป็นตัวอะไรบางอย่างอะ
เออ แล้วอ้ายแล้วมันตอนนี้มันฝึกได้ยังวะ
ไป มา
วาย
นายดูตัวมันดิตัวมันใหญ่ขนาดนี้จะว่าฝึกได้แล้วแหละจะว่าห้องนี้อาจจะเป็นห้องฝึกลูกให้เป็นเป็นทหารก็ได้แต่ลูกมันไม่อยากเป็นแล้วก็พ่อก็เลยอัดวิทยุด่าลูกตัวเองนายได้ยินไหมคำแรกจำได้ปะ
เหมือนฉันเลยเหมือนฉันเลยเหมือนฉันเลย
ไปเร็ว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 โอ้ชึบกล่องอะไรเนี่ยโอ้โหมีธนูจริงด้วยเพื่อนมันคือห้อง
แล้วเข้าแล้วเข้า
มันคือห้องฝึกตนโอเคฮึบ
กูปิดแล้วกูปิดแล้วปิดแล้วเพื่อนเร็วเร็วเข้าเราเป็นเวลาไม่มาก
ฮึบ ฮึบ พยายามอยู่พยายามอยู่แต่ยิงเพื่ออะไรอ่ะโอเคยิงก่อน
เพื่อเพื่อประตูฝั่งขวาหรือเปล่า
ฮึบ ฮึบขวาเปิดแล้วไปแล้วเพื่อนไปแล้ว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 เอออันนี้อะไรอีกแล้วเนี่ยต้องวิ่งอีกแล้วเหรอหรือว่ามันจะมีสวิตช์สวิตช์อยู่เลยหรือว่ามันจะมีสวิตช์อีก
ทางตันทางตัน ทางตันเพื่อนทางตัน
แค่
มันเป็นห้องลับหรือเปล่าเราจะมาหาต้องหาทางไปต่อหรือเปล่า
อาจจะใช่เพราะห้องห้องกันนั้นเป็นที่เป็นสวิตช์อะมันสามารถทะลุได้ด้วยแสดงว่าเราต้องหาทางออกจากที่นี่เร็ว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 
โอเค แล้วหาหารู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 รูเริ่มเริ่มอยู่ฮึบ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 
เร็วเร็ว หารู ต้องหารูเลยเพื่อนเจอรูไหมเจอรูไหม
ไม่เจอไม่เจอ
มันมาแล้ว
มันมาแล้ว
หารูเร็ว หารูเร็วเร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้โอ้โหมันเล่นลิ้นหุ้ยหุ้ยเก็บไปด้วยไปด้วยไปด้วย
เอ้า ดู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 
ไปเร็วเพื่อนไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อะไรวะเนี่ย
หารู หารูไหมเนี่ยหารูเร็ว
หาต่อหาต่อหาต่อ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วทางนี้ทางนี้ตามมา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 
โอเคโอเค
โอเคหาต่อเพื่อนหาต่อเฮ้ยลองลองลองหาทางใกล้ๆดูก่อนแล้วก็ค่อยไปไปถึงห้องสุดท้ายเราต้องกลับมาที่เดิมจังหวะที่มันผีมาเข้ามาเราจะตายเอานะเพื่อนถ้าเรากลับไปทางเดิมอ่ะเจอยังเจอยัง
หาจากไหนหาไหนหาไหน ไม่เจอเลยไม่เจอเลยไม่เจอเลย
ตรงนี้ก็ไม่เจอตรงนี้ไม่เจอไม่เจอเลย
เราตายแน่แต่ไม่ทางตัน
ตรงกลางปะวะช่วยหาเร็ว เร็วกว่านี้
ทางตันแล้ว
เร็วกว่านี้ไม่เจอเลย
เร็ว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 ไอเสานี้หรือเปล่าไอเสานี้หรือเปล่าไอเสาตรงกลางดูเช็คเลย
เอ้ยนายตรงนี้เหรอตรงนี้เป็นไปได้
ตรงนี้หรือเปล่าเสาเนี้ย
ตรงไหนตรงตรงตรงนี้ฉันพยายามเช็คกันนะเมื่อกี้ช่วยเร็วช่วยเร็ว ยังไม่ตามมาว่ะมันยังหาทางออกไม่เจอ
เฮ้ย
เฮ้ยสวยเพื่อนข้างบนไปทำบันไดขึ้นน่าจะเป็นท่อระบายน้ำแน่เลยขึ้นไปเร็วไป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 เฮ้ยหัวคนเออฉันรู้แล้วว่าที่หัวใครก็จะเป็นหัวคนก่อนวัยรุ่นหน้านี้แน่เลยที่เขาหายตัวไปอ่ะ
ทางออกทางออก ไปดู มาเร็วมาเร็ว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  เพื่อนมึงเหรอ
เออเพื่อนจะปะวะเอ้ยไม่น่าใช่ฉันว่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นน่าจะเป็นลุงบางคนที่อ่าไปเจอบ้านหลังนั้นแล้วก็ลองเข้าไปห้องใต้ดินเหมือนเราแล้วก็โผล่มาทางนี้เหมือนกันแล้วเขาก็ตาย
ไม่ใช่หน้าแก่ขนาดนี้ อ๋องั้นแปลว่าหัวต่อไปคือเราสองคน
อ้าไปดีกว่า
อยู่อยู่ต่อทำไมเรามัวแต่พูด
เออไปแล้วเว้ยเฮียแล้วกล้องที่นายทำหล่นไม่ได้บ้านอ่ะเพื่อนเราจะไม่เอาจริงเหรอ
ช่างหัวมันก่อนเลยนี่กล้องกับชีวิตเรื่องอะไรเรื่องกล้องเดี๋ยวกูมา
เออเฮ้ยเขียนเสียงเลื่อยไปแล้วนะ
ว้าวช่างหัวมาแล้วช่างหัวมาแล้วช่างหัวมาแล้ว
ไปแล้ว โอ้โหปีนปีนยากเลยภูเขาไปเร็วไปเร็ว